สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับจะเป็นเนื้อนวะนะครับบล็อกนวะเลยนะครับผมอ่าถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยก็จะมีหลายบล็อกนะครับแต่ผมพูดเนี่ยเฉพาะเนื้อนวะนะครับผมถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับเนื้อนวะผิวส้มๆเนี่ยมูลค่าตลาดนะครับอยู่หลักแสนต้นนะครับผมถ้าเป็นเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับผมเนื้อเขานะครับจะออกสีเข้มๆเขียวๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านเนี่ยก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดนะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นกันครับผมจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณพื้นเหรียญตรงนี้นะครับจะมีเม็ดลอยๆขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าตรงนี้นะครับอ่าบริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีเม็ดนะครับลอยๆนะครับถ้าเป็นพิมพ์เนื้อนวะนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจุดแรกนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณดอเด็กตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับแล้วข้างดอเด็กเนี่ยจะมีจุดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าบริเวณดอเด็กนะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับเฉียงเฉียงลาดลงมานะครับผมอ่าแล้วก็บนพื้นเหรียญนะครับข้างตัวดอเด็กเนี่ยจะมีหมุดกลมๆลอยๆขึ้นมานะครับผมอีกหนึ่งจุดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณตาท่านนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นโค้งๆนะครับผมอ่าคมๆลักษณะแบบนี้นะอ่าเราผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมครับ ตาท่านเนี่ยจะเป็นเบ้าลึกลงไปนะครับแล้วก็จะมีเส้นนะครับ อ่าโค้งๆนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าอีกหนึ่งจุดนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปตรงมุมล่างนะครับบริเวณออ่างตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับอ่าติดขอบลวดนะครับอ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะอ่าเราผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าบริเวณออ่างนะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับติดขอบลวดลักษณะแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมนี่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 ผมเอียงให้ดู อ่าลักษณะนะครับจะเป็นเส้นแตกคมๆแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณพื้นนะครับผมอ่าพื้นคำว่าหลวงพ่อนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นโค้งๆนะครับลากยาวมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าเนี่ยครับจะมีเส้นโค้งๆนะครับใต้ขอบลวดนะครับอ่าบนพื้นเหรียญตรงนี้นะครับจะมีเส้นโค้งๆยาวๆหน่อยนะอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะด้านหน้ากัน อ่าหูเจาะด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนื้อนวะนะ อ่านี่นี่นี่จะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อนวะนะครับมีทั้งออกส้มๆนะครับกับออกเขียวๆนะที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อออกเขียวๆนะครับผม อ่าราคาเนี่ยนะครับถ้าผิวส้มๆเนี่ยราคาเนี่ยองค์หนึ่งเนี่ยต้องมีประมาณแสนห้านะอ่าสภาพที่ผมนำมารีวิวเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะครับ อ่าพื้นผิวนะครับก็จะเป็นรอยเหนอะๆผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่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 อ่าตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นขอบลวดนะครับแล้วก็คมนะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับผมอ่าขอบลวดด้านนอกนะครับเขาจะหนานะครับแต่เขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับ อ่าจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะ อ่านี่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 อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาล่างนะครับอ่ากำลังขึ้นไปตรงกลางนะครับมีแบบที่ผมบอกนะครับผมยินดีรับเช่าพระนอกสถานที่นะผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือนะครับผมอ่าตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นขอบลวดลักษณะแบบนี้แล้วก็ยกนะครับยกขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ อ่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะครับใบหน้าท่านนะครับ อ่าใบหน้าท่านนะครับทุกท่าน ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่านี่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 ใบหน้านะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับบริเวณนะครับตรงโค้ดนะครับ อ่าโค้ดเนี่ยจะเป็นตัวตอกลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่านี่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  อ่าโค้ดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าจำนะครับจดจำนะครับลักษณะการตอกนะครับแล้วก็นะครับโค้ดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับใต้คำว่าอำเภอนะครับจะมีเส้นนูนๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับจะมีเส้นนูนๆนะครับเห็นไหมบางๆนะครับนูนๆขึ้นมาเนี่ยถ้าตะแคงเนี่ยจะเห็นนะครับผมอ่าจุดแรกนะครับเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับอาจจะมีเส้นนูนๆแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปจะมีเส้นแตกนะครับบนพื้นเหรียญนะครับอ่าตรงอักขระตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมอ่าคมๆเลยนะอ่านี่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  อ่าลักษณะนะครับก็จะมีเส้นแตกนะครับคมๆเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมดูนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงเฉียงขึ้นไปนะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่นี่ อ่าลักษณะนะครับจะเป็นเส้นแตกนะครับเฉียงเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะ อ่าตรงนี้นะครับนี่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 อ่าเฉียงเฉียงแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณขอบลวดตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงเฉียงขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าลักษณะนะครับจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงเฉียงนะครับขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเข็มขีดเล็กๆนะครับผมอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะครับจุดสังเกตด้านหลังนะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเจาะกันหูเจาะด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าหูเจาะของแท้นะครับผมอ่านี่นี่นี่จดจำให้แม่นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับพื้นรุ่นนี้นะครับอ่าด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นรอยเนอะๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะมีร่องน้ำนะครับตามขอบนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าตัวหนังสือด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวหนังสือแบบทีๆนะครับผม อ่าตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเยอะนะครับอ่าตัวยันเนี่ยเขาจะเยอะนะครับผมอ่าลักษณะเนี่ยนะครับอ่าตัวหนังสือนะครับเขาจะตื้นนะครับผมไม่เหมือนด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะ อ่าลักษณะนะครับอาจจะมีเส้นกระจายกระจายรัศมีพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม อ่าขอบลวดพวกนี้นะครับเขาก็จะหนานะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะอ่านี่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 แต่ด้านหลังนะครับขอบลวดเนี่ยเขาจะไม่ยกสูงเหมือนด้านหน้านะครับผม อ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะอ่ามีแบบที่ผมบอกนะครับส่งรูปมาทางไลน์ได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube นะครับอ่าผมยินดีรับเช่าพระนอกสถานที่นะครับผม อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนมานะครับบริเวณยันนะครับบริเวณยันนะครับสองฝั่งนะครับลักษณะยันเนี่ยตรงนี้นะครับกับตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นยันนะครับจมลงไปนะแล้วตรงนี้ยันเขาจะนูนขึ้นมานะครับ อ่านี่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 ตัวยันนะครับอ่าตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเป็นขอบลวดนะครับอ่าหนาๆหน่อยนะครับผม อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอ่าแล้วก็ผิวนวะโลหะนะครับก็จะเป็นสะเก็ดเงินลักษณะแบบนี้นะครับมีทั้งผิวส้มๆก็มีนะครับผมอ่าถ้าเป็นผิวส้มๆเนี่ยมูลค่าจะแพงกว่านะครับ อ่าเนี่ยแล้วบริเวณยันตรงมุมตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวยันแบบจมนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านข้างกันสังเกตด้านข้างนะครับบริเวณนะครับหูมุมฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าจดจำให้แม่นนะครับผมบริเวณหูนะครับอันนี้ก็คือมุมเฉียงด้านบนนะ อ่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือมุมเฉียงนะครับมุมฝั่งซ้ายนะอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม อ่าลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับด้านข้างเนี่ยข้างนะครับจะเป็นตัดลักษณะแบบนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือข้างตัดนวะนะครับผม อ่าลักษณะเนี่ยการตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านล่างนะ อ่ามุมเฉียงนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับตรงกลางนะครับ อ่าตรงกลางเนี่ยตรงกลางมุมนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผม อ่าอันนี้ก็คือตรงกลางเหรียญเลยนะอ่าบริเวณตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณหูนะ นี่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  อ่ามุมฝั่งขวาบริเวณหูนะครับผม อันนี้ก็คือมุมเฉียงนะครับมุมฝั่งขวานะ อ่าลักษณะการตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะอ่าถ้าไม่ชัดยังไงนะครับต้องขออภัยนะครับผม อันนี้ก็คือตรงกลางนะ อ่าตรงกลางมุมฝั่งขวานะครับ อ่าลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับ อ่ารอยตัดนะครับผม อ่านี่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 อันนี้ก็คือมุมเฉียงนะครับมุมเฉียงฝั่งขวานะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับตรงกลางนี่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  อ่าตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมอ่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดไว้เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับหรือไม่ถ้าท่านลูกค้านะครับจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านนะครับรักในพระเครื่องนะครับเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ